นี่นะครับเรามาอยู่กันที่สถานีรถไฟแก่งเสือเต้นนะครับเป็นสถานีรถไฟณปัจจุบันน่าจะเป็นชั้น4แล้วนะครับ เราก็จะมา รอขบวน439นะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศตอนนี้ก็ร้อนใช้ได้เลยนะครับผม เรียกว่าร้อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสายแล้วนะฮะ นี่นะแก่งเสือเต้นนะครับผม ขณะนี้เวลา 12:26 น.นะครับ ขบวนรถท้องถิ่น ขบวนที่ 439 439 จากชุมทางแก่งคอยปลายทางชุมทางบัวใหญ่นะครับ วันนี้มา วันนี้มา4คันครับ นะฮะ นี่ครับ เบอร์39คันนำอ๋อ2คันครับขออภัย2คันนิ่มๆนะครับ ออกจากสถานีแก่งเสือเต้นแล้วนะครับขบวน439เข้าสู่ที่หยุดรถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วครับขบวน439เรา วันนี้มา1ชุด2คันนะครับ ตัว trailer กับตัว power เนาะนะครับอย่างที่ว่าไป เลข4หลักจะเป็นตัว power นะครับส่วนเลข2หลักจะเป็นตัว trailer ก็คือตัวรถพ่วงนั่นเองนะครับ โอ้โห ออกจากที่หยุดรถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วนะครับ นี่นะครับโอ้โหวิวสวยงามมากๆเลยนะฮะ น้ำเต็มเขื่อนดีมากๆเลย นี่นะครับผมโอ้โหมองเห็นได้อย่างสุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะ เข้าสู่ที่หยุดรถบ้านหนองบัวนะครับเป็นที่หยุดรถที่อยู่ เส้นทาง กลางเขื่อนแล้วกันนะครับเนี่ยเป็นที่หยุดรถแบบนี้นะฮะ ไม่มีจุดขายตั๋วนะครับสามารถขึ้นมาซื้อตั๋วที่บนรถได้เลยนะครับ พร้อมแล้วคือออกเลยนะครับ เข้าโค้งครับเข้าโค้งโอ้โห สวยงามก็สวยงาม อากาศเย็นดีมากครับช่วงนี้ โค้งอีกครับโค้งอีกโค้งอีกครับโอ้โห อากาศดีมากเลยนะฮะ ต้องอยากให้ลองอยากให้ท่านผู้ชมนะครับมาลองนั่งกันดูนะครับ ถึงแม้แดดจะแรงนะครับแต่ก็เย็นดีนะเพราะว่ามันมีน้ำนะครับรอบทั้งสองฝั่งเลย อากาศเย็นดีมากนะครับ กำลังเข้าสู่ที่หยุดรถอัสสัมชัญคอนแวนต์นะครับผมเป็นโรงเรียนนะครับ ไม่แน่ใจว่าอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวานะฮะ เจอแล้วนะครับอยู่ทางด้านขวาเราที่ถ่ายนี่เองนะครับ ที่หยุดรถโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์นะครับ ไม่รู้ว่าคอนแวนต์หรือคอนแวนต์นะฮะ นี่นะครับโอ้ มีคนขึ้นด้วยนะ พอมาแถวช่วงนี้ก็คนละ feel กันเลยนะฮะ ออกจากเขตเขื่อนป่าสักมาแล้ว ออกมาแถวนี้ก็กลายเป็นร้อนเลยครับจากเมื่อกี้เย็นๆนะครับเย็นเพราะว่าน้ำจากเขื่อนนั่นเองนะครับ กำลังจะเข้าสู่ที่หยุดรถ เขายายกับตานะครับ เป็นอีกหนึ่งที่หยุดรถนะครับก่อนถึงสถานีรถไฟลำนารายนะครับ อ๋อมีตลาดลำนารายด้วยนะครับผม ที่หยุดรถเขายายกับตา ยายกะตานะครับยายกะตา ออกจากที่หยุดรถเขายายกะตาแล้วนะครับ จุดจอดต่อไปของเราจะเป็นตลาดลำนารายนะครับ นั่งกันมาตั้งนานนะครับจากเขายายกะตา เราก็กำลังจะเข้าสู่ที่หยุดรถ ตลาดลำนารายนะครับ เป็นอีกหนึ่งที่หยุดรถนะครับก่อนที่จะเข้าสถานีรถไฟลำนารายนั่นเองนะครับ ออกจากที่หยุดรถตลาดลำนารายแล้วนะครับ จุดจอดถัดไปคือสถานีรถไฟลำนารายนะครับเราจะลงกันที่สถานีนี้นะครับ เราเข้าหลีกนะครับผมคาดว่าน่าจะรอหลีกขบวน76กันยาวๆนะครับแต่เราลงกันที่สถานีลำนารายนะครับ เข้าหลีกครับผม ขบวน76เรานะครับณตอนนี้นะครับที่ผมดูก็คือเพิ่งออกจากสถานีโคกคลีมานั่นเองนะครับซึ่งโคกคลีนี่ก็คือเป็น ช่วงต้นตีนเขาแล้วนะครับหลังจากลงจากช่องสำราญนะครับช่วงนั้นจะไต่เขานะฮะ ครับเข้าลำนารายแล้ว เป็นสถานีชั้นหนึ่ง นะครับคิดว่านะครับเดี๋ยวให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ลำนารายครับลำนาราย
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีลำนารายณ์ที่นี่สถานีลำนารายณ์ก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบ
นี่นะครับลงจากขบวน 439 มานะครับเรามาอยู่กันที่สถานีรถไฟ ลำนารายนะครับ เป็นสถานีนะครับที่เป็นสถานีประจำอำเภอนะครับผม นี่นะครับขบวนที่จอดเนาะก็จอดหมดเลยจอดทุกขบวนนะครับที่ผ่านเส้นนี้นะครับ ระบบประแจยังเป็นแบบกลสายลวดอยู่นะฮะ นี่ครับสถานีลำนารายนะครับผม นี่ตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะฮะ ลำนารายนะครับ รออีกอยู่ นี่ครับปั๊มลมเต็มแล้วนะฮะเราก็จะได้ยินเสียงขมิ้น แน่นๆกรอบๆนะฮะ ปั๊มลมต่อแล้วฮะ
หนองคายปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
ขบวนรถด่วนดีเซลรางขบวนที่ 76 จากหนองคายปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
ของสัมภาระของ
กำลังเข้าสู่สถานีรถไฟลำนารายในชานชาลาทางที่
ออกไปโดยสารที่ชานชาลาที่
1 ครับผม มาแล้วนะครับคันนำเป็น NKF 1223 โอ้โห โอ้สีเงินซะด้วยนะฮะ ไปครับขึ้นรถกันเลย
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีลำนารายณ์ที่นี่สถานีลำนารายณ์ก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและ
วันนี้ก็วนรถล่าช้าด้วยนะครับผม ให้บรรยากาศนะครับเหมือนอยู่ภาคใต้เลยนะครับ โอ้โห ได้ยินเสียงหวีด K3 แล้วชื่นใจชื่นใจนะครับ ขบวน76ครับผมมุ่งหน้าสู่ กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับที่จะจอดก็คือจะมี สถานีโคกสลุงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ในวันเสาร์อาทิตย์ แก่งเสือเต้นนะครับชุมทางแก่งคอยสระบุรีชุมทางบ้านบาชี อยุธยารังสิตดอนเมืองและก็กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับสำหรับขบวนนี้เนาะ นับจากที่เรามานะครับ เข้าเขตเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วนะครับ โอ้โหลมแรงมากครับ โอ้ เอาสู่สถานีโคกสลุงนะครับโคกสลุง อากาศเย็นดีมากเลยครับโอ้โห สำหรับขบวน76นะครับค่าโดยสารของเรานะครับนั่งจากสถานีรถไฟลำนารายนะครับมาลงที่หยุดรถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับเพราะว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนาะขบวนเลยจอดนะครับเสียไปทั้งหมด160 บาทนะครับขาไปรถท้องถิ่นนะครับขึ้นจากแก่งเสือเต้นเสียเพียงแค่11 บาทนะครับ นี่นะเข้าแล้วนะครับโคกสลุงนั่นเองครับ ออกจากสถานีโคกสลุงแล้วนะครับ จุดจอดถัดไปที่เราจะจอดก็คือที่หยุดรถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั่นเองนะครับ ไปครับ เราจะถึงที่หยุดรถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วนะครับ น่าจะอีกสะพานหนึ่งนะครับผมอีกหนึ่งสะพานเท่านั้นนะ ก็จะถึงแล้วนะครับ อ๋อน่าจะอีกสองครับน่าจะอีกสองนะฮะ รอดูนะครับรอดูกัน วิวเขื่อนก็ยังคงสวยเหมือนเดิมนะฮะ สะพานสุดท้ายนะครับก่อนถึงที่หยุดรถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ สวยงามมากเลยโอ้โห เข้าสู่ที่หยุดรถเขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์ครับถึงแล้ว นี่นะครับ76จอดเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ โอ้คันนี้นี่แปลกมากนะฮะ คันนี้ ออกแล้ว อ้าวเบรกอีกรอบ เกิดอะไรขึ้นฮะ ไปเลยครับขบวน76ออกเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ นี่ครับบรรยากาศนะ พามาชมกันเล็กน้อยนะครับผม เนาะนั่งรถไฟมาทั้งทริปเลย นะฮะมาเขื่อนป่าสักสักนิดนึงนะครับ